สวัสดีครับ เนมจากช่อง No Name นะครับ วันนี้ No Name พาซิ่งนอกสถานที่อีกแล้วนะครับ ใครที่ใช้รถ BMW หรือ Mercedes-Benz หรือรถยุโรปนะครับ โดยเฉพาะขา BM วันนี้ผมมาถึงแหล่งอีกหนึ่งแหล่งนะครับ เราพาไปดูซ่อมเครื่องยนต์ ซ่อมภายใน อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ผมว่าคนใช้ BM นะครับ โดยเฉพาะรหัสพวก E46 ขึ้นไป E90 F10 นะครับ ก็คือของแต่งและระบบไฟ วันนี้เราจะพามาที่ BMT by Accessory Shop นะครับพี่ต้น วันนี้ผมจะเอารถคันหนึ่งนะครับ มาเปลี่ยนจอเป็นจอเดิมของรถ แต่เนื่องจากว่าจอนี้เป็นจอหายากนะครับ เป็นจอฮาร์มาเกดอนของ E46 เดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่เขามาดูนะครับ ได้ข่าวว่าพี่เขาทำเกี่ยวกับโค้ดนะครับ เกี่ยวกับหน้าจอ ใช้รถไปเรื่อยๆเนี่ย คนใช้รถ BM จะเห็นนะว่าจะมีโค้ดขึ้นนะครับ ซึ่งบางทีมันต้องลบ เดี๋ยววันนี้เรามาเจอกูรูเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเอารถเข้าไปให้เขาดูว่า E46 ที่เราพามาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวให้พี่ต้นไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่ร้านกัน
โอเค
เดี๋ยวพี่ต้นเขาจะลองเช็คนะครับว่ารถเราเป็นยังไงบ้างนะครับ
โอเคครับ
เขาจะคอมเสียบนะครับ
ใช้โปรแกรม standard นะครับ
ใช้โปรแกรมอะไรนะพี่
ไฮสิทครับ ก็คือรถพี่เนี่ย มันอาจจะถูกถอดแบตถูกขณะขับขี่ มันอาจจะมี fault ใน memory แต่พอเราเช็คไปแล้วเนี่ยถ้ามันขึ้นมาครั้งแรกเนี่ย เราต้องเคลียร์มันก่อน เพื่อจะได้รู้ว่าโค้ดจริง ๆ หรือว่าปัญหาจริง ๆ ของรถมันคืออะไรนะครับ
ก่อนเราทำนะต้องเช็คโค้ดก่อนนะครับ
ใช่ทุกครั้งผมจะเช็คให้ฟรีนะครับ เพราะว่าแล้วก็เรื่องว่าทำอะไรเนี่ยเราค่อยมาคุยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหัว Wi-Fi นะครับ
ครับ
ผมขาย diagnostic ด้วยพวกนี้ส่วนใหญ่อู่ก็ให้ผมลง โปรแกรม
พี่รับบริการรุ่นไหนบ้างครับเนี่ย
ก็ได้ยันรุ่นใหม่ครับ F30 F10 ก็มี
รถยุโรปหมดเลยเอาง่ายๆถูกไหม
ยุโรปหมดเลยครับ แล้วก็เบนซ์
เบนซ์
ครับออดี้ครับ
แล้วจริงๆด้านไหนถนัดพี่ทำบริการอะไรบ้าง
BM ถนัดสุดก็
BM ถนัดสุดใช่ไหมครับ
คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ coding แล้วก็เรื่องของไฟ
ไฟ
interior ไฟทั้งหมด แล้วก็ไฟ dashboard หน้าจอหรือว่าซ่อมจอ
ซ่อม ใช้คำว่าซ่อม
นะครับ ซ่อม ECU
ระบบไฟทั้งหมดซ่อมกล่อง ECU
ใช่ ECU หรือว่า coding ก็คือโปรแกรมรถเหมือนเราจะถอด
coding
option ติดตั้ง option อะไรประมาณนี้นะครับ
โอเค
อันนี้ก็ของพี่ก็จะเป็นเลขตัวถังนะครับ เป็นซีรีส์ M3 เอ้ยเป็นซีรีส์3นะครับเป็น E46 เป็น
ครับ
M3 นะครับ
พวกนี้บอกโค้ดหมดจิ้มปุ๊บรู้หมดเลย
ครับแล้วก็เป็น S54 นะฮะ S เครื่องเป็น S54 เครื่อง
จะเป็น 54
32 นะครับ
ถูกครับ
โอเคครับก็ตัวรถจะบอกเราได้หมดเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยผมจะถามอาการจากลูกค้าเบื้องต้นแต่สุดท้ายก็ต้องคุยกับรถ
ต้องคุยกับรถ
อย่างเดียว ว่ารถมีปัญหาอะไรอยู่นะครับว่าตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นตัวเนี้ยมันจะเป็น interface ด้วย CAN ทำงานด้วย CAN อย่างระบบเครื่องหรือว่ามันจะสื่อสารด้วยเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์จะเป็นหลักสำคัญเลย แล้วก็จะเป็นฝั่ง CAN high ก็จะเป็นฝั่งเครื่อง CAN low ก็จะเป็นฝั่งข้างใน
คือเอาง่ายๆ ตอนนี้บริการถ้าสมมติคนรถที่มีปัญหาทุกอย่างนะครับ ถ้าเป็นพวก BM อ่ะ ก็คือเราสามารถจิ้มรู้ได้ทั้งหมดเลย
ได้ทั้งหมดครับ
ว่ารถเป็นอะไร
ครับ เราก็จะคุยกับรถอย่างเดียวนะครับ
คุยกับรถก่อน จริงๆทุกอย่างบอกได้หมดอยู่แล้ว
ครับ บอกได้หมดครับแล้วเราสามารถ sim test ได้หมดไม่ว่าจะไฟหรือว่า เซ็นเซอร์ในตัวรถในตัวอุปกรณ์ทั้งหมดครับ
บอกแล้วเป็นไงบ้างพี่
อันนี้จะเป็นผังต้นไม้นะครับของ BM นะครับพบว่ามีโค้ด fail code อยู่6 fail code นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเรือนไมล์นะครับ
เรือนไมล์
แล้วก็เป็น DME นะครับ
DME
นะฮะที่ยังลบไม่หมดแล้วก็ Airbag
อ๋อ Airbag
นะครับ
ถ้าสมมติรถคือรถส่วนใหญ่ที่มีไฟโชว์เนี่ย
อ่า
บางทีก็เราต้องเข้ามาเช็คตัวนี้ก่อน พี่เช็คได้หมดเลย
ใช่ ใช่เราเช็คแล้วเราชี้จุดว่าตัวไหนมันมีปัญหานะครับ
แล้วค่อยมานั่งแก้
แล้วก็มานั่งแก้ทีละโค้ดอันนี้ก็จะมีปัญหารายงานมาให้เราเลยอย่าง DME เนี่ย Temperature Outlet ก็คือ temp ที่ส่งอุณหภูมิมาที่หน้าจอครับวัดภายนอกอ่ะมันไม่ sync
อ่า ถ้าไม่ซิงค์
นะครับหรืออาจจะ
มันมีหลายอย่าง
เซ็นเซอร์มันหายไปอะไรเงี้ยครับเราติดกันชนมาอะไรเงี้ยฮะมันอาจจะไม่ดูไม่ทั่วแล้วก็
อาจจะ
Airbag เนี่ยก็จะเป็น belt ก็คือหัวเข็มขัด
ตรงนี้เปลี่ยนพอดีเปลี่ยนที่นั่งมา
ไอตัวยิงนะครับ เราต้องโค้ดมันนะครับ
โค้ดมัน
แล้วเดี๋ยวผมจะแสดง status ให้ดูนะครับ
โอเค
ก็มีเกี่ยวกับ Airbag
ได้ไหม
แล้วก็เกี่ยวกับ เรือนไมล์ครับแค่นี้
เดี๋ยวที่บอกนะครับเราจะให้เขาเปลี่ยนซ่อมหน้าจอแล้วก็มีโค้ดบางอย่างที่ขึ้นนะครับเดี๋ยวทางพี่ต้นเขาจะ
อ่า เดี๋ยวรี
ค่อยลบให้เราก่อนนะครับก่อนซ่อมก็จะลบก่อน
โอเคเดี๋ยวลบอีกครั้งเพื่อความชัวร์นะครับ
ครับส่วนใหญ่ E46 มีปัญหาเรื่องอะไรบ้างพี่
ส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่อง
ที่มาพี่บริการมาหาพี่บ่อยๆทำไมครับ
เรือนไมล์ครับ เรือนไมล์ส่วนใหญ่เนี่ยเปลี่ยนมาแล้วจุดไข่ปลาขึ้น
อ๋อทั้ง 36ด้วยไหม
จะมีจุด 36ก็ได้ครับ
36ก็ได้ 46
36 36ไม่ระบบมันจะเป็น decan อยู่
อ๋อยังไม่ค่อยเยอะ
แต่ว่าถ้า 46เนี่ยระบบมันต้อง interface กัน
อ่า
มันก็เหมือนรถสมัยนี้ของญี่ปุ่นนะครับ
อ่า
เพราะว่า BM เนี่ยเขาพัฒนาไปก่อนหน้า
แล้วจุดไข่ปลาที่ต้องซ่อมยังไงพี่ให้มาหาพี่ส่วนใหญ่
เราต้องเปลี่ยนเลขกิโลเลข winch ให้มันตรงกันนะครับให้มันตรงกับตัวพวกสวิตช์ไฟหรือว่า
อืม
ไอตัวที่รับรหัสกันนะครับเรื่องของปั๊มถ้าเกิดว่าจุดมีจุดไข่ปลาขึ้นแล้วก็ไฟสามเหลี่ยมสามดวงขึ้น
อ่า
ก็จะเป็น ABS ไม่ทำงาน
จุดไข่ปลาจะอยู่ตรงไหนพี่
จะอยู่ระหว่างตัวกิโลเมตรกับตัวเนี้ยฮะ
อ๋อแต่อันนี้ไม่มี
แต่อันนี้ไม่มีนะครับ
ก็คือจุดไข่ปลาแล้วก็ส่วนใหญ่มาหาพี่ปัญหาอะไรอีกพี่ EC6
E46 ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเครื่องเดินไม่นิ่งอะไรเงี้ยครับ
เครื่องเดินไม่นิ่งพี่ก็ช่วยได้
ช่วยได้ครับ เป็นพวก learning พวกปีกผีเสื้อ หรือว่าปรับรอบต่ำไป
อ๋อ
นะครับหรือว่าในตัวระบบไฟทั้งหมดเลยผมรับทำกุญแจโดยตรงก็คือ
อ๋อใช่รับทำกุญแจด้วย
รีโมทใช้ไม่ได้ครับไส้ล้มหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็รับทำรับกู้ระบบ
โอเคงั้นถามเลยพี่สมมุติค่าใช้จ่ายสมมุติจุดไข่ปลาพี่คิดเท่าไหร่ครับ
ลบจุดไข่ปลาแต่ต้อง test ปั๊มด้วยนะก็จะคิด1,000
test ปั๊มด้วย
กว่าบาท
1,000 กว่าบาท1,000 กว่าบาทนะครับถ้าคือมีปัญหาพวกนี้ก็1,000 กว่าบาท
ใช่เพราะว่ามันเป็นแค่การโปรแกรมนะครับเราก็ไม่ได้คิดแพงมาก
แล้วกุญแจครับปั๊มกุญแจประมาณเท่าไหร่
ปั๊มกุญแจถ้าเป็นตัว standard คิดอยู่1,800
1,800ก็แล้วแต่ประมาณ1,000 and up เพราะมันแต่ละคันไม่เหมือนกัน
แต่ว่า up ใช่แต่ว่ามันจะอยู่ที่ว่าเลือก option ของดอกนะครับถ้าดอกมันดอกอันนั้นก็แพงขึ้นไปอีก
อ๋อชั้นของดอก แพงขึ้น
ใช่
ก็เปลี่ยนเป็นกุญแจใหม่ก็แพงขึ้นตามกุญแจถูกไหม
ใช่ตามกุญแจนะครับ ก็เราก็จะมีให้เลือกนะครับ
46 แสดงว่า46ปัญหาไม่ค่อยเยอะใช่ไหม
จะมีเฉพาะปัญหาเครื่องที่เป็นตัว N นะครับ
N
ครับถ้าเป็นเครื่อง M ปัญหาก็จะน้อย
น้อย
ครับ
เครื่องตัว
ตัว N42 N46 นะครับถ้าในกลุ่ม 46ในกลุ่ม 46 เนี่ย ตระกูล N จะมีปัญหาบางทีถอดอุปกรณ์อย่างหนึ่ง ลดล้วน
รถลวน
<laughs> ใช่
แต่มาจากที่นี่พี่ต้นจัดการได้หมดเลย
ครับ
เดี๋ยวให้พี่ต้นทำงานต่อดีกว่าครับ
ครับได้ครับ โอเคนี่ก็ไม่มีอะไรผมจะเข้าไปอ่าน เครื่องก็ไม่น่าจะมีอะไร
บอกพี่ครับตอนแรกนะครับคือ รถคันนี้เราอยากได้จอเดิมนะครับเพราะเครื่องเสียงมันเป็นฮามาเกดอนนะครับ เครื่องเสียงจะค่อนข้างแพงและหายากมากดังนั้นเราอยากใช้ original นะครับก็เลยสั่งอะไหล่มาให้เขาเปลี่ยนจอให้นะครับเดี๋ยวทั้งต้นเขาจะจัดการแล้วก็จัดการโค้ดไฟให้หมดเลยเรามีการสั่งอะไหล่มาแล้วด้วยเดี๋ยวเราจะสอนการวิธีการสั่งอะไหล่ให้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูช่างต้นทำงานเขาบอกรถคันนี้ไม่เคยถอดนะครับถอดยากนิดนึง
ถอดยากนิดนึง
แต่คนถอดเขาจะรู้นะพี่ถอด46เยอะมากเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ <laughs> ปกติก็ติดเครื่องเสียงด้วย
ติดเครื่องเสียงด้วย
ใช่
เอาจริงถ้าเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าพี่จัดการได้หมด
ใช่ครับ
เนื่องจากรถยุโรปพวกนี้เวลาเปลี่ยนทุกอย่างมันต้อง coding อยู่แล้วเนี่ยพี่
ต้อง coding ครับแล้วก็ให้เลข
นี่
นะครับ
ผมชอบตรงนี้แหละครับมันมีโลโก้ BM เนี่ยแหละครับ
โอเค
ถ้าใครมองไม่เห็นนะครับ เนี่ยแหละตัวหายากเลยผมบอกเลย นี่ขายนี้ eBay แพงมากเลยนะ
ครับใช่ครับ
เพราะมันเป็นฮามาเกดอน
ใช่ครับ
ใครบอกว่า รถเก่าๆไม่มีมูลค่านะครับตอนนี้รถยิ่งเก่ายิ่งแพงนะครับ
โอเค
ซ่อมก็แพงด้วยนะครับ
เราก็ถอดมาแล้วนะครับ
ถอดมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าพี่เขาทำยังไงกัน
ครับ
เป็นฟิล์ม
พิมพ์ไม่
ไหม้อะไรนะครับ สั่งมาจาก AliExpress เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการสั่งอะไหล่นะครับเดี๋ยวให้พี่เขาลองซ่อมดูก่อนเนาะ ว่ามันต้องใช้เปลี่ยนหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าน่าจะเป็นแค่ฟิล์มนะครับเดี๋ยวลองดูช่างกันเขากำลังแกะน็อตนะครับ
ต้องแกะหน้าจอ
นี่ตัว part นี้นะครับเนี่ยเลขนี้จริงๆส่วนใหญ่อะไหล่เนี่ยสามารถเช็คจากตรงนี้ของมันตัวนี้เป็นของ
โอเค
Alpine ใช่ไหม
ครับ มันขึ้นอยู่ว่ารถอ่ะจริงๆแล้วจากได้วินมันก็เช็คอะไรได้
เช็ควินใช่เช็ควินโค้ด
ครับอีกที โอเค
แต่รู้สึกเลยว่าพอเป็นจอ ดีรู้สึกว่ามันดูน่าใช้ดีนะครับ
ครับ ถอดยากมากจอเนี่ย
BMT Accessory Shop นะครับ นี่ดูของแต่งเขานะครับผมว่าคนขา BM ถ้ามาร้านพี่เขาเนี่ย เสียตังค์แน่ๆเห็นพี่ทำไฟด้วยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับทำไฟด้วย
ทำไฟแบบไหนพี่
ทำไฟวงแหวนครับ
ไฟวงแหวนใช่ไหม
ครับแล้วก็มีพวกเลน
พวกเลนเปลี่ยนเลนได้เลยเนี่ยโอ้
ครับเปลี่ยนเลน ครับ
F30 E90 เห็นแล้วนะครับ
ครับ E60 ก็มี
E60
ครับ
ถอดยากอะพี่ของแท้
ใช่ครับ
น็อตเยอะใช่ไหมพี่
น็อตเยอะมากเลย
ให้บอก Android ถอดง่ายมาก
ใช่ถ้า Android จาก ไต้หวันหรือว่า <laughs> ฝั่ง นู้นถอดง่ายมาก
แสดงว่าไอ้นี้แน่นหนาจริงๆแต่จริงๆเนี่ยนะรถมัน10
ใช่ครับ
กว่าปี10 กว่าปีแล้วโอ้โหพี่มันยังใช้ได้นี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะ
ใช่ครับ
เพราะผมว่าถ้าเป็น Android นี่ไม่กี่ปีก็พังแล้วนะ
ใช่ครับ
แล้วเสียงดีมากเลย Harman Kardon นะจอรถใครที่เป็นจอ Harman Kardon นะครับ จริงๆซ่อมได้นะมาหาพี่เขาได้เลยแล้วบอกว่าจริงๆเก็บรักษาดีๆนะ
ใช่
ผมว่ามันเป็นเครื่องเสียงที่มีมูลค่ามาก นี่เขากำลังแกะอยู่นะครับ เจอจอแล้วนะครับ
เดี๋ยวหน้าตาจอนะฮะ
เหมือนกันเลยไหม
ขอเทียบหน่อย
ที่สั่งเขาบอกว่าใช้ได้ปกติเหมือนกันนะครับ ผมก็เท่าที่ดูก็เหมือนกันนะ
ขนาดเท่านะครับ
ขนาดเท่าแต่ลองดูนะครับ
โอเค
เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูก่อน
โอเค
โหกว่าจะถอดนี่คือเขาใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการที่จะถอดนะครับ ผมเลยเข้าใจเลยว่า Make in Japan ด้วยนะ ดูครับจอชาร์ปนะครับ Make in Japan ด้วย ระบบทุกอย่างที่เกี่ยว BM พี่เขาซ่อมได้หมดเลยใช่ไหมครับเมื่อกี้นั่งคุยกันใช่ไหม
ก็อย่าง FIM ก็สามารถที่จะกู้ได้นะครับ
พวกอะไรครับพวก FIM คือ
FIM E90 อะไรเงี้ยถ้ามัน
อ๋อพวก E90
พวกกระจกล่มหรืออะไรเงี้ย
กระจกล่มเห็นบอกว่าคอมฟอร์ตไม่ทำงาน
ก็ ใช่ครับ
ปลดล็อกไม่ได้ปลดล็อกได้ทุกอย่างทำได้หมด
เกี่ยวกับเซ็นทรัลล็อคผมรับจัดการหมดครับ
รับจัดการหมดพวกซ่อมระบบเซ็นทรัลล็อก E90 ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
ต้องดูเป็นจุดอะครับจริงๆแล้วผมจะประเมินราคาให้ลูกค้าก่อนซ่อมอยู่แล้วใช่
ดูเป็นจุดใช่ไหม เบื้องต้นก่อน
คุย คุยเรื่อยเป็นเบื้องต้นก่อนอยู่แล้วแต่ถ้าก็จะแจ้งราคาลูกค้าก่อน
แต่ส่วนใหญ่ใช้คอมจิ้มมันรู้อยู่แล้วนะว่าอะไรเสีย
ใช่ครับใช่แล้วก็บอกตามนั้นเลย
โอ้มันใช้เป็นงานฝีมือจริงๆนะครับผมนับจำนวนน็อตนี่เยอะมากที่เขาถอดไว้นะ ช่างถอดออกมาแล้วนะครับนี่คือของเก่านะครับ ผมเห็นเขาใช้เวลานานมากตรงรุ่นเลย Sharp Made in Japan ตรงจริงครับ
ดูก่อนนะครับ ตรงไหมฮะ
ตรงครับเนี่ยเห็น Sharp Made in Japan เทียบกันเลย
เทียบกันเลย อ่ะ เดี๋ยวเอาเทียบกัน
เทียบเนี่ยดู
ที่เปลี่ยนแต่แค่ไหน ตรง
ตรงรุ่นนะครับ เนี่ย Sharp Made in Japan นะครับ เราเห็นแล้วว่าตรงเหมือนกันนะ
อืม
เดี๋ยวรถอาจจะไม่ตรงเหมือนกันแต่ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
ครับเป็นจอ
จอเหมือนกันเลยนะครับโอเคให้พี่เขา กว่าจะถอดออกมานะครับต้องเข้าใจเลยต้องฝีมือจริงๆ ถอดอย่างเดียวจะชั่วโมงแล้วนะพี่นะ
ครับ
เดี๋ยวดูนะครับพอเสร็จแล้วออกมาเป็นยังไง มุมนี้น่าสนใจครับพี่
ครับ
มุมนี้เป็นของแต่งรถใช่ไหม
ครับครับ
หลายอย่างเลยอย่างเช่นพวกนี้พวกเรือนไมล์นี่ของอะไรพี่
อันนี้ก็จะมีของ46มีของ39มีของ60 90
ถ้าทำเรือนไมล์เป็นสีสีฟ้าแบบที่พี่บอกนี่กี่บาทครับประมาณ
ประมาณ2,000กว่าครับ
2,000 บวกลบ
ใช่ครับ
อยู่ที่ว่าเราต้องการอะไรบ้าง
ใช่ครับก็ที่เหลือก็คุยครับก็ว่าจะติดตั้งจออะไรเพิ่มอะไรเงี้ยครับ
ถูกไหม เดี๋ยวให้พี่เขาอินเสิร์ตรูปให้เรานะครับอ๋อนี่ดูนี่อันนี้น่าสนใจอันนี้เราจะเป็นลูกแก้ว
ติดตั้งโปรเจคเตอร์ครับ3นิ้ว
โปรเจคเตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้ใส่อะไรได้บ้างพี่
ก็จริงๆแล้ว46ส่วนใหญ่ตั้งแต่ 46ขึ้นไปเลย
ตั้งแต่ 46 ใส่ได้หมดเลย อย่าง 46
ครับ
ประมาณเท่าไหร่พี่งบประมาณในการติด
งบประมาณก็ประมาณ7,000กว่าบาท
7,000 รวมทุกอย่าง
ยังไม่รวมทุกอย่างครับก็คือค่าติดตั้งค่าอะไรเงี้ยก็ต้องดูว่า
ยังไม่รวมทุกอย่าง ดู
เราจะเลือกสเปคเป็นแบบไหน
ก่อน ก็คือประมาณ 7,000ได้โปรเจคเตอร์
ประมาณ7,000 7,000 up
เลือกสีได้
ใช่ครับ
เลือกสีได้หมดเลย
มีเปลี่ยนเลนส์ไหม
เปลี่ยนเลนส์ไหมต้องดูอีก
แล้วก็มีวงแหวนไหมครับ
โอ้แล้วนี่ครับเห็นบ่อยเลย อันนี้ E90 E60 F10
F10 นะครับก็
หลุดหมด
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ยุ่ยครับยุ่ย
ยุ่ยอันนี้คืองานยุ่ยลูกค้าที่เราเปลี่ยนไปแล้วถูกไหม
งานที่เปลี่ยนไปแล้วครับใช่ก็จะเป็นงานที่เปลี่ยนไปแล้วมันจะยุ่ยนะครับ
ยุ่ยแบบนี้เลยอันนี้ของอะไรพี่
ใช่ ของ F10 ครับ
F10 อย่างนี้ชิ้นเท่าไหร่พี่
ชิ้นละ1,000กว่าบาทครับพร้อมเปลี่ยน
1,000 กว่าบาท
พร้อมเปลี่ยนนะครับ
พร้อมเปลี่ยนนะ 1,000 กว่าบาท
ใช่ 1,000กว่าบาทนะครับต่อจุดนะครับ
ต่อจุดนะ เพราะจริงๆผมว่าของใหม่มามันเป็นของรีไซเคิลเนาะมันโดนแดดมากๆมันไปตามอายุอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ ใช่แต่ของใหม่มันจะเป็นตัวงาน
ถ้า E90 ประมาณเท่าไหร่พี่
E90 ก็พอๆกันครับตัว
ประมาณ1,000กว่าบาทหมด
1,000กว่าบาทหมดครับ
โหแล้วมีอะไรให้เล่นอีกครับเนี่ยพวกนี้ก็
ก็จะเป็นไฟพวกไฟวงแหวนนะครับ
ไฟวงแหวนอันนี้นี่อย่างนี้อย่างนี้
ครับ อันนี้ไฟโคม
คน
DIY ของ E93 นะครับ
ผม DIY อย่าง E93 นะครับ
ครับจะเป็น
ทำ เซตนี้ประมาณเท่าไหร่พี่
เซตนี้ทำอยู่ ประมาณหมื่น
หมื่น
หน่อยๆครับ
หน่อยๆหมื่นอัพ
เพราะว่ามีหลายอย่างนะครับก็คือตัวเนี้ย เราจะ ใส่ลูกแก้ว
ลูกแก้ว
เป็นไอ้นี้ด้วยเป็น LED นะครับ แต่ว่าอันนี้ยังเป็นอันเดิมอยู่นะครับ
อ๋อเป็น LED
ครับ แล้วก็อันนี้มัน เหมือนซ่อมโคมอะครับ ก็คือพ่นด้านในใหม่ แล้วก็ ขัดเลนส์
ขัดเลน
ใช่
คือเอาง่ายๆคือเลนมันต้องมาดูราคาว่าเราทำอะไรบ้าง
ใช่ครับใช่
แต่ก็ประมาณ10,000 กว่าบาทได้แบบนี้ละ
ใช่ครับ ครับผม อ่า
ไฟหน้าไฟหลังทำได้หมด
ได้หมดครับ
โอ้เขามีอะไรครบนะครับพี่จริงๆพี่ก็รับทำกุญแจอย่างที่บอกนะเนี่ยกุญแจ
อ่า
E46 36ได้หมดเลย
แล้วก็ ครับ
นี่ก็เป็นเครื่องมือเปลี่ยนกุญแจใช่ไหมครับ
ครับก็เป็นพวกดอกต่างๆนะครับ
โอ้โห
เป็นงานกุญแจนะครับ
โอ้งานกุญแจ เนี่ยครบทุกรุ่น
ครับ
ตั้งแต่ผมว่าเอากุญแจ BM ได้หมดเลยมีครบทั้งหมดเลยครับ
ได้หมดเลย ครับ
ราคาประมาณอย่าง46ประมาณ 1,800 อัพ
1,800 up ครับ แล้วก็
ก็คือแล้วแต่
แล้วแต่ครับ แล้วก็อย่าง60มันมีหลายราคาครับ เริ่มต้นจาก4,500ขึ้น
4,500 ขึ้น
ครับ
ราคาประมาณนี้
อยู่ที่ว่าเป็นดอก full keyless เป็น keyless อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเพราะ option แต่ละคันไม่เหมือนกัน
แล้วก็ ไม่เหมือนกันครับ และอย่างพวก F ก็อีกราคาหนึ่ง
โห นี่นะครับอุปกรณ์พร้อมนี่เรามาถึงแหล่งเลยนะครับ
นะครับแล้ว ดอกพวกนี้
ดอกพวกนี้ดอก M
ดอกแต่งนะครับ
จริงๆเรา E สมมุติผมใช้ E46 ผมก็อยากอัปเดตอย่างนี้ได้หมด
ได้หมดครับ
ก็อยู่ที่ราคา
เนี่ย EC6 จะมีหลายแบบนะครับ
อ๋อ E46 มีหลายแบบ
อันนี้ EC6 EC6 ได้หมด
ได้หมดเลย
จริงๆเราสามารถเปลี่ยนคลื่นได้
เปลี่ยนขึ้นได้หมดโอ้แล้วในนี้มีอะไรครับพี่
ครับ
นี่ของแต่งนะอันนี้กับ M นะครับ
ครับ แล้วก็เป็นพวกโปรเจคเตอร์นะครับ
อันนี้ก็เรือนจอ ไฟโปรเจคเตอร์
แล้วก็เป็นจมูก เป็นเลนส์กรอบไฟนะครับ
อ๋อเลนก่อไฟอย่างที่เมื่อกี้
แล้วก็จะมีสต็อกไฟวงแหวนนะครับ ส่วนใหญ่
อ๋อซอกไฟวงแหวนหมดเลย
ใช่
แล้วตรงนี้พี่
ตรงนี้ก็จะเป็น อย่างเช่นประตูมือเปิดพวกคอมฟอร์ตนะครับชอบเสียกันบ่อยๆ
พวก อ๋อพวกเวลากดเข้าไปแล้วมันไม่ปิด
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นของ 90 นะครับ
อ๋อ
อย่าง 90 X1
ติดกดตรงนี้
ครับ ใช่ครับ
กดตรงนี้แล้วมันไม่เปิด
ล้วงมือใช่ครับ แล้วก็นี้เป็นพวก F
ซ่อมประมาณเท่าไหร่พี่
ต้องอยู่อันละนะครับ อันละ
ประมาณ
ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ
6,000 กว่าบาทอ๋อ
คือ
ต้องมาดูก่อนว่า
เป็นอาการอะไรใช่
มันเสียอะไร
เพราะว่าบางทีเราชี้ตรงจุดแล้วก็ดูว่ามันเสียจริงหรือเปล่านะครับ
มีจอ Android มีหมดแหละเอาง่ายๆ
บางทีมัน
BM มานี่มีหมดทุกอย่างครับเดี๋ยวเราทำ
ใช่
EP 2 ให้พี่เขาอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูจอเราดีกว่าช่างกำลังต่อ ตัวเช็คไฟอยู่นะครับว่าไฟเป็นยังไง ผมมีให้เขาต่อตัวสัญญาณบลูทูธให้ด้วยนะฮะจริงๆมาที่ช่างเนี่ยให้เขาสั่งทุกอย่างได้หมด
สวิตช์กุญแจไม่ได้เปิดนะ
อันนี้เป็นตัว part เขานะครับ จริงๆดูนะครับของเยอรมันเลย part ทุกอย่าง หนักมากนะครับผมบอกงี้ ซื้อของแท้ก็อย่างนี้นะฮะ
กีให้หมด
ช่างเก่ารื้อมาไม่บัดกีให้ใช่ไหมครับ
เส้นนะ ใช่ครับ ก็ นะครับอยู่ว่าเนี่ยเราดึงออกเราจะเห็นเลยว่าเขาบัดกีหรือไม่บัดกีมา
อ๋อถ้าดึงออกหลุดนี่ก็รู้เลยว่าไม่บัดกี
ใช่ครับ โอเค ซึ่งเส้นนี้ไม่บัดกีมา เพราะว่างานไฟในรถถ้าเกิดว่า มันจะเกิดออกไซด์ มันจะเกิดออกไซด์ครับถ้าเกิดว่าเราใช้ไปนานๆสายไฟบางเส้นไม่ใช่ทองแดงแท้มันจะมีออกไซด์ แล้วก็ทำให้ระบบไฟรวนนะครับเนี่ยต้นเหตุนะครับ
ต้นเหตุของการรวน
ใช่ ส่วนใหญ่ ที่ทำระบบไฟมานะครับจะเจอแบบนี้ซะส่วนใหญ่ จริงๆควรจะต้องบัดกรีทุกเส้นครับ เราจะต่ออะไรเข้าก็ช่าง เพื่อนในเฟซอะ
ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาบอกฝีมือมากนะครับใส่แล้วไม่ต้องถอดใหม่ <laughs> โอ้ต้องนับถือพี่ต้นจริงนะครับใครมาดูเขาสอนนะกว่าจะถอดกว่าจะใส่นะครับใครมีงานเกี่ยวกับพวกนี้มาหาพี่ต้นได้เลยนะผมเชื่อมือเลย
จอไม่แจ่มจอมีปัญหา
ขอเปิดไฟรีหน่อย
นะครับ
ไฟรีหน่อยพี่
หรือว่าอยากซ่อมจอ
ยังไม่ได้เปิด
จริงๆจริงๆไม่ต้องสั่งจอมาก็ได้นะครับใครมีจอที่หน้าจอแตกจริงซ่อมได้นะ
สวิตช์นะไม่ใช่ สวิตช์
ครับ
แต่นี้ผมอยากลองสั่งเดี๋ยวผมจะทำEP หนึ่งในการสั่งของจากจีนนะครับเบื้องต้นนะเบื้องต้นจริงๆผมว่าถ้าใครสนุกสั่งได้สั่งแต่เป็นผมนะมาหาพี่เขาเขาสั่งง่ายกว่า ผมบอกเลย
แนะนำตัวแอนดี้หน่อย
แนะนำเดี๋ยวคุณแอนดี้ครับ
แอนดี้ไหนแอนดี้
สวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับคุณแอนดี้เขาจะช่วยพี่เขาอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ครับ
มาที่นี่อยากสั่งอะไรมาสั่งได้เลยนะครับเนี่ยคุณแอนดี้กำลังเซตอยู่นะครับ
ครับ คนไต้หวันโดยตรงนะครับตัวนี้
ใช่คุณแอนดี้เป็นคนไต้หวันเลย คุณนี้กำลังเซตอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังเซตสีอยู่ครับ
เซตสี
ติดจอ
Contrast เช็ค contrast
จริงๆตัวนี้ติดกล้องมองหลังได้ไหมพี่
ถ้าตัวเนี้ย ต้องดูผมต้องดูฟังก์ชันก่อนว่ามี offset หรือเปล่ามีฟังก์ชันที่สามารถติดได้หรือเปล่า
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวต้องให้ช่างดู
ถ้ามีวิดีโอก็ติดได้มีวิดีโอ in เดี๋ยวเราลองเช็คดูก่อนนะฮะเดี๋ยวผมเช็คดูก่อน
เดี๋ยวมาดูตอนเขาติดเสร็จนะครับต่อบลูทูธได้แล้วนะครับเสียงออกแล้วนะครับ เก่งจริงๆเลยทำได้หมดทุกอย่างจริงๆนะครับ เสียงดีเลยนะครับ นี่ ตัวนี้คิดดูที่ผมเก็บเพราะผมชอบ MD มากนะเป็นยุคที่ผมเด็กๆ ยังใครไม่ทัน MD แสดงว่าเกิดไม่ทันนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะเดี๋ยวเราจอเสร็จจอแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะ coding ให้ดูนะครับแก้โค้ดต่างๆเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันช่างจัดการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ จอเรากลับมาเหมือนใหม่เลยนะครับ
เอา
พอประมาณ
ค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าแรงทั้งหมด 3,500 บาทนะครับ
ประจำตำบลประจำหมู่บ้านให้ได้
แล้วก็ ผมมีติดบลูทูธ
ป่าจะให้ลึก
นะครับ
ที่เด็กหัดว่ายน้ำ
เป็น หนึ่ง option เพิ่มนะครับ อยู่ในนี้ด้วย แต่มันใช้ใน AUX ใช้ได้ปกตินะครับ ราคานี้คือผมซื้อของมาเองนะครับ ใครอยากได้จริงๆ ผมแนะนำไปหาที่ร้านเขาได้เลยนะครับ ง่ายกว่าไม่ต้องมานั่งสั่งเอง
ครับ
ผมให้พี่ต้นจัดการจอเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ใช้งานได้แล้วนะครับโอเค
ครับ
เรามาฝากร้านพี่ต้นหน่อย
ครับ
ดูมาเยอะแล้ว พี่ต้นรับบริการอะไรบ้างครับ
ก็หลักๆก็จะเป็น งานกล่องงานกุญแจนะครับแล้วก็เป็นงานไฟ
งานกล่อง อ่ะฮะ งานไฟ
นะครับแล้ว coding ระบบรถแล้วก็ พวก มือเปิดคอมฟอร์ตประมาณนี้
โอเค งั้นผมอธิบายทุกท่านก่อนอย่างนี้นะครับ พี่ต้นเขาจะทำอย่างนี้ ผมใช้คำนี้ดีกว่า รถยุโรปทุกคันส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
เราจะต้องการซ่อมหรือเปลี่ยนอะไรส่วนใหญ่จะต้องมีกล่องในการควบคุมถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นจะเปลี่ยนถ้าทำทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีการลบโค้ด เพิ่มโค้ดแก้โค้ด
เพิ่มโค้ดแก้โค้ด
พี่ต้นจัดการหมดเลยดังนั้นถ้าอยากจะเปลี่ยนอะไร
เทเวตครับ
รบกวนโทรมาก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
เนื่องจากว่า
นัดกันก่อน
นัดไว้ก่อนช่างมีคนถึง2คนเท่านั้นนะครับ
ครับ
แล้วรถละเอียดมากอย่างจอผมนี่2 ชั่วโมงยังไม่เสร็จ
<laughs> ยังครับ
เพราะงานละเอียดมันเยอะนะครับดังนั้นติดต่อได้ที่ไหนครับพี่
ใช่ยัง สายไหม56/1 ครับ 081-4671174
เบอร์โทรครับ ครับ ตามนี้ได้เลยแล้วมีเพจไหมครับพี่
ครับ มีครับเพจก็เป็น
ชื่อ
BMT นะครับ
BMT ตามที่ขึ้นตรงนี้
BMT by ใช่ครับ
เดี๋ยวให้น้องขึ้นมาให้ดูนะครับ
ครับผมโอเค
ก็ขอบคุณมากครับคุณต้นเดี๋ยวเรามาดู EP ต่อไปกันอีกทีนะโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเคครับเราเห็นพี่ต้นจัดการซ่อมจอเราให้เรียบร้อยแล้วนะครับงานซ่อมมันใช้เวลาจริงๆนะครับต้องใช้ฝีมือจริงๆแค่ซ่อมจอผมเนี่ยใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงนะครับดังนั้นนัดล่วงหน้าเขานิดนึงเนาะใครมีปัญหาเรื่องจอเรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับระบบเขาเรียกว่าภายในนะครับเกี่ยวกับ BM นะครับมาที่นี่ได้เลยของแต่งเยอะผมบอกเลยมาที่เนี่ยเสียตังค์เยอะ แน่นอนนะครับแต่มาถูกที่แล้วนะครับปัญหาโค้ดทุกอย่างนะมาได้เลยจบแน่นอนโนเนมพามาถึงแหล่งแล้วนะครับสุดท้ายนี้ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์อย่างน้อยเป็น FC No Name นะครับ No Name จะได้มีกำลังใจในการพาซิ่งนะครับเพราะบางอย่างบางคันเนี่ยผมจ่ายตังค์เองซ่อมเพื่อให้ทุกคนรู้นะครับว่าแหล่งซ่อมเป็นยังไงนะครับใครจะขายรถจะซื้อรถคันไหนนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปหรือโทรมาที่ 061-745-6222 นะครับอย่าลืมจะขายรถคิดถึงโนเนมหน่อยนะครับโดยเฉพาะรถเก่ารถซิ่งโนเนมเอาหมดนะครับยังมีรถในฝันโนเนมอีกเยอะนะครับรถญี่ปุ่นยังไงรถซุปเปอร์คาร์ยังไงนะครับถ้าไม่ได้ใช้อยากขายโทรมาได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ไปแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย